บอกแม่ด้วยว่าแม่ถ้าแม่ซื้อมอไซค์ให้ผมนะเดี๋ยวผมจะตั้งใจเรียนเลยแต่ตอนนั้นผมทำตัวเหมือนเดิมเลยแม่ซื้อให้ผมครับแล้วผมก็ซ้ำชั้นนี่แหละครับ ผมเคยแบบเป็นเด็กที่แบบอยากรู้อยากลองอะไรอย่างเงี้ยพี่ผมเคยไป ไปดูดบุหรี่ติดยาพวกอะไรเงี้ย เองอยู่นี่เองจะได้เป็นแบบหัวหมาอะไรเงี้ยอยู่นู่นเองจะได้ไปเป็นหางสิงก็ได้อะไรเงี้ยใครจะไปรู้ สวัสดีครับผมวันนี่พชร ชัยณรงค์ครับนักเตะสโมสรนครปฐมยูไนเต็ดครับแล้วก็ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ครับผมเกิดที่บุรีรัมย์ครับอยู่อำเภอกระสังตำบลลำดวนครับ ปกติของผู้ชายมันจะเล่นบอลปกติอยู่แล้วครับตอนเด็กๆเล่นบ้างไม่เล่นบ้างอะไรเงี้ยแต่ผมเริ่มมาจริงจังตอนสิบสี่ สิบห้าอะไรเงี้ยเพิ่งหาทีมโรงเรียนนะครับตอนเด็กมันเคยเล่นกีฬาสีพี่
อ๋อแค่นั้น
ใช่ครับก็ตอนสิบสี่ สิบห้าก็เริ่มมามา academy ของของคนที่บ้านนะครับพ่อแม่ผมก็เป็นชาวนาทั่วไปครับ ผมเคยแบบเป็นเด็กที่แบบอยากรู้อยากลองอะไรเงี้ยพี่ผมเคยไป ไปดูดบุหรี่ติดยาพวกอะไรเงี้ย มันน่าจะเป็นเพราะแบบว่าอายุเท่านั้นนะผมอยากรู้ว่าผมอยากลองอะไรประมาณสิบสอง สิบสาม สิบเนี่ยพอประมาณมสอง ผมผมซ้ำชั้นครับที่ที่ตอนผมเรียนอยู่กระสังพิษที่บุรีรัมย์ครับผมเคยแบบบอกแม่ด้วยว่าแม่ถ้าแม่ซื้อมอไซค์ให้ผมนะเดี๋ยวผมจะตั้งใจเรียนเลยแต่ตอนนั้นผมทำตัวเหมือนเดิมเลยแม่ซื้อให้ผมครับซื้อให้ผมแล้วผมก็ทำตัวเหมือนเดิมเลยแต่ว่าแล้วผมก็ซ้ำชั้นนี่แหละครับ
อ๋อก็คือกูไม่ได้ตั้งใจเรียนกูแค่อยากได้มอไซค์
ใช่ครับนี่คือ
แล้วกูก็ติดยาเหมือนเดิม
ใช่ครับตอนแรกพ่อแม่ยังไม่รู้ครับก็มารู้ช่วงแบบหลังๆช่วงที่ผมแบบไม่ค่อยไปเรียนอยู่แบบหายตัวไปแบบวันสองวันอะไรเงี้ยครับคิดย้อนไปว่าอุ้ยขนาดมอไซค์เราโกหกแม่แม่ยังซื้อให้อะไรเงี้ยถ้าเราทำอย่างนี้ต่อไปแบบแล้วไปโกหกแม่ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้พี่ไม่รู้พี่ผมสงสารพ่อแม่ด้วยครับเห็นพ่อแม่แบบเออถ้าผมโตไปถ้าผมติดติดอยู่อย่างเงี้ยผมโตไปผมทำอะไรอะ ผมก็เลยแบบตอนนั้นมันมีเปิดคัดอยู่ที่ที่สระบุรีเทพผู้แคร์ครับคนที่ผมไปซ้อมบอลนี่แหละเขาชื่อว่าศิลากุล เอฟ ซี อะไรเงี้ยครับเขา มาชวนสนใจไหมเดี๋ยวพาไปคัดบอลเลยตอนนั้นผมก็เริ่มเตะบอลแล้วแล้วก็เริ่มเริ่มเลิกแล้วครับแล้วก็ไปคัดฟุตบอลนี่แหละครับเทพศิลากุลผู้แคร์ผมเล่นทุกรายการเลยที่มันมีครับถ้วยคอแล้วก็พวกพายมิเตอร์อะไรเงี้ย บอลในข้างในของเขาอ่ะเขาเป็นคนจัดตั้งขึ้นมาแบบหาทุนใช่ครับหาทุนให้กับเทพเชียงใหม่ผมก็เข้าไปผอที่โรงเรียนเทพผู้แคร์ครับเขาขอเข้าไปเตะด้วยอะไรเงี้ย
บอลเทพศิริน
ตอนเจอกับเทพร่มเกล้าไม่รู้ผมเล่นกีท่าไหนไม่รู้เขาพอเตะเสร็จอะไรเงี้ยเขาก็มาถามอะไรเงี้ยคนที่เทพเทพใหญ่ครับใช่ครับผมตัดสินใจนานมากพี่ถ้าเข้ามาผมจะได้เล่นไหมนะอะไรเงี้ยแต่ผมก็อยากมามากเลยพี่แล้วผมก็ไปพวกปรึกษาปรึกษาโค้ชที่โรงที่โรงเรียนเทพผู้แคร์ปรึกษาพวกผอถ้าผมไปมันจะเป็นยังไงครับอะไรเงี้ยผอก็ให้แนวคิดผมมาเขาอาจจะแบบว่าถ้าเองไปอ่ะเองอยู่นี่เองจะได้เป็นแบบหัวหมาอะไรเงี้ยอยู่นู่นเองจะได้ไปเป็นหางสิงก็ได้อะไรเงี้ยใครจะไปรู้ผมก็คิด เอ๊ะอยู่นี่เป็นหัวหมาอยู่นู่นเป็นหางสิงผมก็คิดในใจโอ้ผมอาจจะไปเป็นหัวสิงก็ได้ แล้วก็แต่ผมก็ยังตัดสินใจไม่ได้ครับเพราะว่าผมยังไม่แน่ใจครับแต่ที่ผมแน่ใจเลยตอนนั้นประมาณทุ่มกว่าๆทุ่มสองทุ่มครับผอ.เทพผู้แคร์เขาโทรมาหาผมว่าเดี๋ยวจะถามผมว่าอยู่บ้านไหมเดี๋ยวจะเข้ามาหาที่บ้านอะไรเงี้ย ผมคิดว่าพูดเล่นครับตอนแรกประมาณสองทุ่มครึ่งอะไรเงี้ยครับผอ.มาหาผมอยู่หน้าบ้านเลยครับบุรีรัมย์ครับนั่งรถตู้สีดำมาเลยครับของโรงเรียนแกก็มาถามว่ามามาชวนไปอยู่เทพเทพใหญ่ครับ
แต่แกเป็นผอเทพศิรินทร์ภูแค
เทพศิรินใหญ่เลยครับชื่อสุพจน์ล่าธรรมครับก็คือใจผมไปอยู่นู่นแล้วครับไปอยู่เทพเทพเทพใหญ่แล้วครับ
บ้าน อ๋อ
วุ่นวายมากพี่ตอนแรกครับ โหโคตรวุ่นวายเลย
กรุงเทพ
เราเรายังไม่ชินไงพี่แบบกลัวๆด้วยอะไรเงี้ยพี่เชื่อป่ะผมเข้ามาเข้ามาอยู่กรุงเทพแบบปีแรกเลยใช้ตังค์อาทิตย์ละห้าร้อยอะพี่
เออ
บางทีก็ใช้ไม่หมดด้วยห้าร้อยเนี่ยอยู่ในโรงเรียนอะแล้วมาเทียบกับทุกวันนี้ก็โหแต่ก่อนมันจะเป็นแบบกินข้าวสามเวลาอะไรเงี้ยที่เทพ
อ่ะ
ตื่นมาประมาณตีห้าครึ่งอะไรเงี้ยตีตีห้าบางวันตีห้าเลยครับซ้อมตีห้าครึ่งอะไรเงี้ยที่สนาม เพราะว่า ประมาณหกโมงครึ่งเราต้องไปเตรียมเสื้อผ้าเตรียมอะไรแล้วก็ไปกินข้าวเลยนะใช่ครับแล้วก็ไปเรียนแล้วก็ ประมาณบ่ายสามก็ซ้อมบอลต่ออยู่อย่างนี้ทุกวันแล้วก็ มีสองทุ่มครึ่งเก็บโทรศัพท์อะไรเงี้ยครับแต่ก่อนผมโดนโค้ชโตด่ายับเลยเพราะผมผมเป็นคนที่แบบ basic ผมไม่ค่อยดีอะแล้วก็คือเขาก็ถามผมว่าถ้ามึง basic ไม่ดีมึงจะเอาอะไรมาทดแทนผมก็วิ่งอย่างเดียวเลยก็คือผมวิ่งยับเลยครับ ตอนอยู่เทพใช่ไหมครับเทพใหญ่เล่นเอ่อทอครับฐานอากาศแชมป์ครับแล้วก็กรมพละแชมป์จตุรมิตรแล้วก็แล้วก็เป็นรองแชมป์กรมพละเหมือนมันเป็นเกียรติประวัติของเราด้วยพี่แบบมาอยู่ในจุดนี้แล้วก็ทำได้ประมาณเนี้ยภูมิใจจัดเลยชนะเทพคริสเตียนครับยิงลูกหนึ่งครับก็มันเป็นรายการที่แบบที่มันใหญ่อะพี่พวกบอลนักเรียนเขาจะรู้จักกันอะไรเงี้ย
ไม่ได้ถอด ชนะ
ก็ผมก็ เป็นหนึ่งในนั้นอ่ะมันก็ภูมิใจมากครับพี่แล้วก็ได้แชมป์ด้วยก็ดีใจเลยยิงทุกนัดเลยครับขอแอคนิดนึงครับ
ยิงทุกนัดยิงทุกนัดยิงทุกนัดเลยเหรอสามละ
ใช่ ก็คือผมผมเป็นเด็กอะผมแบบไม่ได้ไปเสียใครมากอะไรเงี้ยแต่แต่ก็พอพวกรู้รู้จากพี่อะไรเงี้ยพวกพี่เต๋าพี่พี่นูรูนอะไรเงี้ยใช่คือเขาดังๆมาแล้วก่อน
ไอดอลของเราคือใคร
พี่ก๊อฟกับพี่มุ้ยแต่มาตอนแรกๆเลยผมแรปภาษาบ้านผมเลยกับแกครับพี่ก๊อฟอะ
บอกว่าบอกว่าคุยกับแกว่าอะไร
อ่ะอันนายโนโซนาแบบน้องเองเองอยู่บ้านอะไรผมเป็นคนบุรีรัมย์อะไรเงี้ยแกก็ถามว่าอยู่บ้านไหนอะไรเงี้ยอ๋อนายโนกระสังแบบผมอยู่กระสังครับอะไรเงี้ยอ๋อภาษาเขมรครับ
ว่าเขมรเลย เขมรเลย
เขมรเขมรภาษาถิ่นครับผมก็ไม่ค่อยได้สนิทกับพี่ก๊อฟนะ แบบเหมือนแบบเขาซีใหญ่อะ
อ๋ออ่าอ่าอ่าแล้วเราสนิท
ใช่ครับ ผมก็อยู่ของผมคนเดียวอะ
อ๋อเหรอตอนนั้น
สนิทกับก็คุยคุยกับพี่ทุกคนได้โดนให้พี่ทุกคนให้พี่คนอื่นอำอะไรเงี้ยผมมีแค่ลงอุ่นเครื่องอะไรเงี้ยอุ่นเครื่องเจอเจอบีจีเจอทูแบงคอกอะไรเงี้ย ไปไปเมืองเลยก่อนครับเมืองเลยเมืองเลยหนึ่งฤดูกาลเลยครับเหมือนผมเล่นลีกไหนก็ได้ไหมพี่แบบขอแค่ได้เล่นตอนนั้นนะคิดว่าเอออยากเล่นนะ ว่าผมไม่ได้เล่นมาปีหนึ่งอะก็เลยไปได้เล่นอยู่ที่นู่นเล่นบ้างไม่เล่นบ้างอะไรเงี้ยแต่ตัวจริงผมน่าจะที่นับได้นะน่าจะสองแมตช์ตัวจริงยิงไป สี่ห้าลูกมั้งครับสี่ลูก ตอนนั้นท่าเรือทำ เอ็ม ยู คัสตอมอะไรเงี้ย แล้วก็ส่งนักเตะท่าเรือส่งโค้ชท่าเรือไปทำอะไรเงี้ยผมก็ได้ไปด้วย
วกรครับจ่ายมาให้กับพชร ชัยณรงค์ซัดลูกนี้ครับ หนึ่งศูนย์ ครับนาทีที่สองครับประตูแรกของเจ้าตัวด้วย
มันก็เกินความคาดหวังไปอะพี่เพราะตอนแรกผมคิดว่า แค่เรามีโอกาสมีกับเกมอะไรเงี้ย ยิงสักสองสามลูกก็พอแล้วอะไรเงี้ยมันก็น่าจะโอเคสำหรับผมอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันได้ไปถึงแปดเก้าลูกอะไรเงี้ยมันก็ มันก็เกินอะ แต่ถ้าให้ทำอีกผมก็อยากให้ทำให้แบบมากกว่าเดิมเรายิงเยอะอะไรมันมันมั่นใจไปช่วงหนึ่งพี่วันนั้นผมมั่นใจเลยและพอพอตอนที่เราสะดุดตอนที่เราสะดุดไปอะแบบเหมือนผมเป๋ไปเลยเหมือนผมยังทำตัวไม่ถูกว่าเอ้ยถ้าผมเป๋อย่างเงี้ยผมต้องทำยังไงว่าอะไรเงี้ย ไม่รู้อะพี่ตอนนั้นผมน่าจะ แบบว่านอนดึก ผมกินข้าวไม่ตรงไม่ตรงเวลาอะไรเงี้ย ทำให้แบบร่างกายไม่ดีกลับมาช่วงท้ายเลยพี่ตอน นัดท้ายผมยิงได้ลูกหนึ่ง ผมโพสต์เกือบทุกวันเลยพี่ครับ
โพสต์อะไรวะ
โพสต์แบบดีใจอะ โพสต์ดีใจว่าโอ้ขึ้นไทยลีกแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อได้เล่นไทยลีกแล้ว
โหได้เล่นไทยลีกแต่ไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่านะแต่โพสต์ไปก่อนโอ้ไทยลีกเว้ย รู้ตอน สโมสรเอาใบใบแบบขอตัวมาให้ แบบคนอื่นเขารู้วันผมเลย แบบติดทีมชาติหน้าอะไรเงี้ย ติดอะไรวะพี่ผมยังไม่รู้เรื่องเลยเลยโทรบอกแม่เลยแม่ผมติดทีมชาติ แบบดีใจอะพี่เพราะแม่ผมก็ดีใจไปด้วยอะไรเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับบ้านไปต้องไป แบบบนหมูอะ แม่ผมบนไว้โชว์ผลงานอะพาพาทีมชาติไป แบบอันนี้อันนี้คือเราไปชิงแชมป์ใช่ไหม
ใช่ชิงแชมป์อาเซียน
ถ้าได้ได้ได้แชมป์ก็ดีตอนนี้ผมฝันว่า อยากติดติดทีมชาติชุดใหญ่ด้วยครับแล้วก็ เป็น step by step ไปครับผมอยากจะบอกว่าผม ผมผมสู้มาแบบสู้มาสู้มากอะจนมาถึงจุดนี้ได้แล้วก็มีพ่อแม่มีอะไรให้กำลังใจ
คิดท่าดีใจไว้ยัง
ยังเลยพี่
เหรอ
ยังไม่คิดเลยครับ
เอ่อ เอ เค ไน ไง
ไม่ได้เดี๋ยวผมโดนลิขสิทธิ์
แต่ลองทำท่า เอ เค ไน เลย
นี่ครับ